Navigator ไปกับแจม
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการพร้อมพัฒน์พาม ใช้ชีวิตท่ามกลางความสุขที่ครบครันทุกด้านด้วยฟังก์ชันของบ้าน ลงตัวกับคุณภาพมาตรฐานสูงสุด พร้อมคลับเฮาส์สระว่ายน้ำ สวนส่วนกลางและสิ่งอำนวยความสะดวกที่สมบูรณ์ ขนาดพื้นที่ 40.7 ตารางวา 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการพร้อมพัฒน์พาม โดยเริ่มต้นจากแมคโครรามอินทรา ขับตรงไปยังถนนรามอินทรา 2.90 กิโลเมตร แล้วให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหทัยราษฎร์ ขับตรงไปยังถนนหทัยราษฎร์ 7.80 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหทัยราษฎร์ 39 ขับตรงไปยังถนนหทัยราษฎร์ 39 อีก 1.10 กิโลเมตร แล้วให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนปัญญาเนเชอรัลพาร์ค ขับตรงไปยังถนนปัญญาเนเชอรัลพาร์คอีก 600 เมตร โครงการจะอยู่ด้านขวาครับ
ถึงแล้วครับ
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.